ในส่วนตรงนี้ธนาคารไม่ได้ให้คุณลูกค้ามารับผิดชอบสินเชื่อตัวนี้แต่อย่างใดนะคะ เพราะทางธนาคารเห็นว่าคุณลูกค้าเป็นบุคคลเสียหายถูกบุคคลอื่นแอบอ้างนำเอาข้อมูลของคุณลูกค้าไปใช้งาน ในส่วนตรงนี้ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสะดวกที่จะจดข้อมูลเอาไว้ทำการแจ้งความหรือเปล่าคะ
ค่ะ ต้องไปแจ้งความที่ไหนคะอย่างนี้
ต้องไปแจ้งความที่สภ.เมืองจังหวัดพะเยานะคะคุณลูกค้าซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุในส่วนตรงนี้นะคะคุณลูกค้าไม่สะดวกเดินทางถูกต้องหรือเปล่าคะ
ไม่สะดวกค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะ ให้คุณลูกค้าจดข้อมูลเอาไว้นะคะเดี๋ยวดิฉันนะคะจะให้ฝ่ายกฎหมายของธนาคารออมสินทำการดูแลช่วยเหลือประสานงานร้องทุกข์ไปยังสภ.เมืองจังหวัดพะเยาซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุให้คุณลูกค้าได้ทำการแจ้งความเบื้องต้นไว้ก่อนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะว่าคุณลูกค้านะคะเป็นเจ้าของข้อมูลนี้จริงแต่คุณลูกค้าถูกบุคคลอื่นแอบอ้าง